ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแต่ถ้าไม่เชื่อเชื่อหน่อยก็ได้นะ
เอ้ายังไงต้องเชื่อไหม
คือจะบอกงี้คุณผู้ชมใครจะไปคิดเรานี่นะสรรหาเทพนั่นนี่นั่นนะอยากจะรวยอยากจะปังแต่
เออ
ใช่
ใครบอกเลยว่าอย่าไปมองไกลตัว
อ่า
เอาศิลปินที่คุณชื่นชอบน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ฮะเป็นเทพแล้วเหรอ
อ่าเจ้าแม่เป็นเจ้าแม่เหรอ
ล่าสุดบอกเลยไม่รู้เป็นเจ้าแม่ได้ไหมอาจจะใช้คำนี้ได้เพราะว่าขอแล้วทำตามแล้วเฮ้ยปังเฉย
เออ เอายังไงอ่ะ
คือเรื่องของเรื่องคุณผู้ชมขาคุณแม่แฟนคลับท่านหนึ่งเรียกว่าเป็นแบบแฟนคลับแม่ฮักแพงของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะคุณผู้ชมขานี่นะคะคุณพี่เขาเป็นชาวจังหวัดขอนแก่น
เออ อืม
คุณแม่คนนี้นะคะประกาศขายที่ประกาศอู้ยนานนานเป็นปีๆขายไม่ออกสักทีมีคนมาดูบ้างล่ะดูแล้วก็เลี้ยวรถกลับไม่เอาดูแล้วก็เลี้ยวรถกลับยังไม่คุยเออจนปลายปีที่ผ่านมาคุณแม่เสื้อแดงท่านนี้แหละค่ะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะขายที่ได้แล้ว
เออ โอ้
เฮ้ยยินดี
ย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับ่น้องอุ๋งอิ๋งคือจะบอกงี้คุณแม่บอกว่าแม่เนี่ยท่องคาถาน้องอุ๋งอิ๋งเฮ้ย
ด้วยคุณแม เอ้ยหาอะไรอ่ะ
นึกถึงน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ท่องคาถา
อ่า
บอกว่าถ้ามีปาฏิหาริย์ขอให้แม่ขายที่ผืนนี้ได้สักทีเถิดอยากจะก้าวข้ามผ่านความยากลำบากคุณผู้ชมปรากฏว่านะจู่ๆแม่ขายที่ได้จริงๆแม่ก็เลยเชื่อว่าเป็นเพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละทำให้แม่ขายที่ได้เพราะว่าประกาศมาตั้งหลายปีแล้วขายไม่ออกสักทีแต่พอนึกถึงน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ไม่รู้สวดมนต์บทพิเศษบทไหนเขาบอกว่าเขาเรียกว่าคาถาน้องอุ๋งอิ๋งอันนี้เดี๋ยวเราต้องแอบกระซิบถามน้องอุ๋งอิ๋งอีก
จ้ะ อืม ค่ะ เออ นี่
เออเออเออ
ทีนะเพราะว่าแม่ไม่ได้บอกมาคุณผู้ชมนะ
ค่ะ
และเห็นว่าหลังจากนั้นนำเงินที่ขายที่ได้นะแม่ไปใช้หนี้ใช้สินหมดเกลี้ยงแล้วตอนนี้แม่สบายเลยเห็นไหมมาหลังเวทีสบายใจมาหาน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็
นี่
อืม
เอาของรางวัลเรียกว่าของกำนันสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้กับน้องอุ๋งอิ๋งด้วยค่ะยินดีด้วยนะแม่นะหมดหนี้แล้วจ้
นี่ น่ารัก
เย้
า
เออว่าไปนะน้องอุ๋งอิ๋งนี่ก็
เออ
ค่ะ
เป็นดาวของหมอลำเหมือนกันนะเธอ
เธอฉันอยากรู้นะว่าแม่สวดบทไหนเนี่ยแม่ไม่ยอมบอกมาเดี๋ยวคราวหน้า
พุทธอุ๋งโทอิง
โอ้ย
พุทธอุ๋งโทอิง
ตืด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 สายไม่ว่างค่ะ
หรือเปล่า
โอ้โหวางสายใส่ซะอย่างนั้น
เออ
เอออะ
ค่ะ
ดีใจกับแม่ด้วยนะคะ